อ่ะยังไงก็กราบสวัสดีสวัสดีรักสหายนักปั่นสล็อตกันทุกคน วันนี้ก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตกเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะจ๊ะมา วันนี้อยู่ในเกม Way of Qilin เส้นทางวิถีแห่งกิเลนมา ทุนห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะ มาวันนี้ มาพี่หยองกิเลนเรา จะบ้วบ้ามกันหรือเปล่า จารย์อยากจะเบ็ดเจ็ดว่า เจ็ดเจ็ดบาทสามสิบหมุนป่ะ ลอง test ไป test ไปดู รอจุกรอ ไป คุณห้าร้อยสิบห้าตั้งเป้าก่อนตั้งเป้าก่อน ตั้งเป้าก่อนเอาเท่าไหร่ดี ตั้งเป้าสักเท่าไหร่ดีสองพันไหมเออสองพันก็พอละมั้ง ตึงตึง อิ่มอิ่มเลยเนี่ย เพิ่งซัดข้าวมา พอข้าวมาปุ๊บก็นึกถึงม้าเลย ม้าก็ต้องกิเลนเนี่ย เออไปดูคลิปเห็นสุดสาครนี่เขาม้านิลมังกรก็ เหมือนกิเลนนี่แหละม้านิลมังกรมันก็คือกิเลนนี่แหละ เออ ประเทศไทยเราเรียกว่าม้านิลมังกร มันคือตัวกิเลน ถ้าจะจานเข้าใจไม่ผิดนะ มา วับ จะขึ้นไหม อืม เริ่ม ถ้าเจ็ดบาทไม่รอดจานก็จะลดเบ็ดนะ เจ็ดบาทไม่รอดเดี๋ยวลดเบ็ด โอ้ เออ เจ๊อืมเจ๊ไม่ลง โอ้ เป็นอะไรดีวะ เบ็ดเหลือหกบาท โอ้โห นี่เหมือนลายมันจะสวยๆนะ อันนั้นถ้านายชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะ จารย์พีก็มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะ พิมพ์ใน Facebook ว่าจารย์พีตีมือแตกนะเพจแท้คนต้องไลค์เป็นหมื่นนะเออหมื่นสามแล้วนะตอนเนี้ย ระวังเจอเพจปลอมเด้อหรือคนดูดคลิปปลอมไปเด้อสำหรับใครอยากเข้ากลุ่มฟรีก็กดเข้ามาได้เลยที่คอมเมนต์ปักหมุดคลิปนะจ๊ะกดเข้ามาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เออพอลดเบ็ดนี่โอ้โหแตกดี ลดเบ็ดมานี่ก็แตกดี เสียมาต่อจ้า โบโบ โอ เอ คิว วาย สวย สวย โอ้ย โอ้ย ลูกทุนมาแล้ว แปดบาท ปิดเทอร์โบหน่อย ทุนมาก็ปิดเทอร์โบเจ โอ้ ไป ปึ๊บ อ่าฟรีเกมเข้า มาฟรีเกมหรือฟรีเกลือ หมุนต่อ หมุนต่อ โอเคเออสปินบวกไป เออ โอ้โอ้ฟรีเกลือ ฟรีเกลือเต็มเต็มอ่ะ เอายังไง กดหยุดเลยดีไหมกดหยุดเลยโอ้เข้าอีกแล้ว เจ็ดหมุนนะกับเพิ่มทีละคูณสาม มา ฟรีเกมหรือฟรีเกลือ คิวช่องหนึ่งนะ มาถึงคูณสิบแล้วเว้ย โอ้โหถ้าเกิดถุงทองมาช่องสามนะมีโอกาสลุ้นยาวนะ โอ้โห มาคูณสิบสาม ได้ล้น เออ โอเค โหนี่คูณสิบเก้าปะเนี่ย โอ้โหถ้าเกิดได้กระดิ่ง ตีเกลืออีกได้มาแล้วหกสิบสอง เปิดแบบ speed turbo ไป ตอนนี้ก็ได้มาจะเท่านึงนะ จะเท่านึงของทุนแล้ว แล้วก็เบ็ดเยอะดิ อืม มันแบบเจาะเจาะเจาะ โอเค สวย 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 สวยไหลอย่างงี้ เฟี้ยว เออวาย ฟรีเกมตัวเดียว โหได้วายโหเต็มหน้า เฮ้ยมันต้องลงแล้วไหมฟรีเกมจังหวะเนี้ย โหถ้าเกิดผลักมาช่องสามนะ อ่ะท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มก็กดเข้ามาได้เลยนะปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปนะจ๊ะมา อืม เป็ดยี่ เป็ดยี่เรา มาคอยห้าสิบหมุนไป เดี๋ยว เด้อโอ้โหย ไป สามสิบเลย ไม่บวกแล้ว ยี่สิบหกสุดท้ายยี่สิบหกสุดท้ายก็บวกมาเท่านึงก็ถือว่าโอเคอย่างที่จานบอกแต่ก่อนแหละ ได้กำไรเท่านึงนี่จานก็เอาแล้ว ได้เท่าไหร่จานก็เอาหมดแหละ เฮ้ยอุ้ย อุ้ย โอเค อุ้ย อ้าวหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เต็มเกลียวอย่างนี้เต็มเกลียวอย่างนี้อือหือ อ่ะส่วนใครอยากให้จานรีวิวเกมไหนของค่าย พี จี ทุนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะใครยังไม่อยู่ในกลุ่มก็กดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปนะจ๊ะส่วนใครยังไม่กดไลค์เพจจารย์พีตีมือแตกก็พิมพ์ใน Facebook ว่า จารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะตอนนี้ยอดไลค์เพจก็ หมื่นสามพัน แล้วนะระวังเจอเพจปลอมนะจ๊ะเพจแท้คนไลค์ต้อง หมื่นสามพัน เท่านั้นนะ ช่องทางติดต่อก็ปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์แล้วนะ เออ อืม มา เจ็ดหมุนสุดท้ายนะ โอ้โหตั้งไว้แค่ประมาณพันสองพัน แต่กำไรก็ เอาเรื่อง โอ้โห โอเค เฮ้ย โอ้ย สวย วาย เต็มแผงอย่างนี้ โอ้โหหนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก สวยครับผม โอ้โห ดอกสุดท้าย รางวัลซุปเปอร์กาหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะ เรามาเจอกันในคลิปหน้านะโอ้โหนี่เกินคาดสุดๆเลยนะโอ้โหมานี่มังกรพยองเดชเรานะส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ติดตามได้ในช่องจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะสำหรับวันนี้จารย์พีคงต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีจ้า